สบายดีเพื่อนๆสุขุสุคน มื้อนี้แก้วก็สิ พาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเข้าหลังบ้าน YouTube เนาะ สำหรับมือใหม่ที่ว่า สำหรับมือใหม่กำลังเฮ็ด YouTube เข้าหลังบ้านบ่ทันเป็นเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ก่อนแรกเนาะตอนทำอิฐนี่เราก็เข้าตรง ไอ้ Google Chrome เนาะพี่น้อง จิ้มเลยนี่พี่น้อง มันก็สิมาหน้านี้เนาะ แล้วมันสิพิมพ์มันสิขึ้นคำว่า YouTube Desktop เราก็จิ้มหม้องนี้เลย จิ้มหม้องนี้ ปึ๊บมันสิเข้ามาเลยนี่ มันก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้พี่น้อง ก็จิ้มเลย รอสักแป๊บ เน็ตช้าแหน่จักหน่อย ง่ายๆเด้อพี่น้องเข้าหลังบ้านน่ะ แต่ว่าบางคนอาจสิยังเฮ็ดบ่ทันเป็นเนาะ นี่มันสิเห็นเบิดเลย มันสิเห็นคนติดตามเห็น คลิปเห็นหยังของเรานี่อยู่ในนี้ นี่วิธี เช็คชั่วโมงเช็คเวลาของเราเนาะ กดตัว S มันจะอยู่แถบนี้เด้อตัว S เด้อนี่1 2 3นี่อันที่3ตัว S นี่ปึ๊บเข้าไปเลยนี่ มันก็สิเห็นหมดเลยเนาะเวลาผู้ติดตามของเราเนาะ มันก็สิเห็นหมดเลย ง่ายๆเนาะพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้า